กาเกมมิ่งวันนี้อยู่กับเกม Assetto Corsa นะครับ ก็วันนี้จะมาทดลองรถPorsche นะครับ หรือ Blackbird นะครับสงสัยเดี๋ยวคุณสงสัยว่า Blackbird คืออะไรเป็นชื่อฉายาของ Roof Roof กับ Porsche เนี่ย มันแตกต่างไหมก็แตกต่างนะ เพราะว่ารถมันเป็นตัว Porsche แหละ แต่ว่ามันจะแตกต่างครับ ก็คันนี้ครับเคยมีประวัติศาสตร์มาก่อนในชีวิตจริง ในชีวิตจริงก็ปี 1990 หรือปี 199 เท่าไหร่แล้วลืม ก็คันนี้คือเป็นสำนักแต่งของใครก็ไม่รู้นะครับ ก็น่าจะผมจะตั้งชื่อเคเตมิจุน ก็เคเตมิจุนก็คือจากการ์ตูนแหละผมก็น่าตั้งกันแหละ ก็คนขับนะครับ ก็ขับไปประมาณ 300 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ โอเค ข้อมูลไม่เยอะ เอ้ย ข้อมูลไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะ ก็อย่าเสียเวลากันเลยครับ ไปดูกันเลยครับ อันนี้ผมปิด TCS ไว้ตะกี้ผมเปิดตะกี้แรกเลย คือคันนี้มันค่อนข้างจะเร็วมากเลยนะ เห็นไหม โอ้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  โว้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  คันนี้ค่อนข้างจะเร็วนะผมเคยทดลองคันหนึ่งคันนี้มาก่อนนะครับ ก็ถือว่าดีอยู่นะ เฮ้ย ผมปิดเสียงเกมเบาไว้เพราะว่าไมโครโฟนมันไม่ได้ดังขนาดนั้นนะ ผมก็ต้องแบบมาพูดแล้วก็เบาเสียงเกมนะครับ ค่อยๆนิดนึงโอเค อย่าขับรถต่ำดีกว่า รอบต่ำเอ้ย รอบสูงโทษทีโทษทีตะกี้พูดผิดว่าจะตะกี้จะพูดรอบสูงแต่ว่าเผลอไปพูดรอบต่ำ <laughs> รอบสูงนะคะทำให้รถทำมัน oversteer ได้นะ โอ้ ผมว่าขับค่อยๆหน่อยนะ60เนี่ยเว้ย เฮ้ย โดนเสาซะงั้น เฮ้ยไม่ได้ลงร่อง แต่ไม่ได้ลงร่องครับ ผมไม่รู้ว่าขับ AI ได้หรือเปล่า อาจจะขับไม่ได้นะ นี่นะ อันนี้ผมเคยชนเลย ผมถ่ายใน Discord นะ อันนี้ผมไม่ได้ลงในกลุ่มผมนะ ผมลงในกลุ่ม กลุ่มเพื่อนนะ เป็นกลุ่มของคนอื่นเนาะเฮ้ย รถยกล้อเลย โว้โว้โว้ โว้ โว้โว้โว้ เฮ้ย โค้ง S โคตรเยอะเลยท่านผู้ชมนะ เพราะเวลาจะเลี้ยวเนี่ย มันต้องเบรกด้วยนะรีบไป อันนี้ผมขับค่อยๆหน่อย เพราะว่ารถมันทำให้ รถมันเลี้ยวแรงหรือ oversteer นะ ผมไม่ต้องพูดถึง oversteer เรื่องรายละเอียดแล้วเพราะว่าทุกคนรู้กันหมดแล้วนะ เฮ้ย เฮ้ย คือมันเร็วมากนะผู้ชมดูนะ คือผมจะเร่งอะไรแม่งโคตรเร็วเลย โหโค้งแม่งโคตรเยอะเลย เออ อ่ะ อุ้ย ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว โอเค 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 ขับเบาๆ โคตรแรง แต่ว่าทางตรงนี้แรงสุด แต่ว่าทางโค้งไม่แรงอย่างที่เราคิดหรอก <laughs> เพราะว่ารถแม่งลื่นมากเลย เป็นขับเคลื่อนล้อหลังหรือ RR คือมันเขียนว่า RR ผมไม่แน่ใจว่า RR มันคืออะไร อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะ เพราะว่า อย่าลืมคอมเมนต์ข้อมูลจาก ปอร์เช่คันนี้ด้วยนะ เพราะว่าผมไม่แน่ใจว่าขับเคลื่อนล้อไหน คือผมไม่รู้ว่า RR มันคืออะไร น่าจะหมายความว่าขับเคลื่อนล้อหลัง นะ คือเดี๋ยวผมลิงก์ mod เนี่ย เดี๋ยวผมหาก่อนว่าตอนนี้ mod มันอยู่ไหนแล้วนะ ผมลืม อุ๊ย ส่วน map อากินะเนี่ยก็หาง่ายอยู่แล้วพิมพ์อากินะ Assetto ก็จะเจอแล้วนะคะ ปี 2017 ซึ่งปี 2017 นะคะบอกก่อนเลยว่า ตัวด่านอากินะเนี่ยเป็นแบบด่านแบบโคตรดั้งเดิมเลยนะ เป็น original นะครับ ส่วน EK อากินะก็เป็น map Initial D8 นะครับ โหมันคนเร็วยากเลย อู้ ทางตรงนี่แบบแย่สุดๆเลย มันไม่มีทางตรงอะไรมากขนาดนั้น คือตอนเข้าสู่ทางตรงไม่โคตรเร็วเลย เข้าในนิดหน่อยโอเค ไม่ได้เข้านอกในสนาม โคตรแรง แต่ว่าอีกข้อเสียผมต้องขับเบาๆแบบค่อยๆหน่อย ไปไป เร็วมาก โอเคเกียร์3ก็พอแล้วมั้ง อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ยโห ต้องขับค่อยๆเวลาจะแย่นิดหน่อยจะได้6วิเอ้ยผมลืมบอกอีกอย่างนึงเลยนะที่ดีที่สุดของอากินะก็คือ Honda EK9 แต่ว่า ไอ้ mod ผมลบไปแล้วไงผมลบไฟล์โฟลเดอร์ของเกมไปแล้วเพราะเกมมันเป็นอะไรโลผมลงโซ mod SOL นะเพราะว่าพอลง SOL เล่นไม่ได้ <laughs> เกมพัง เบรก โอ้โหโอ้โหโอ้โห เวลาที่ได้ดีๆก็คือโอ้6 วิ 15 นาที Holy shit โคตรแรงหรือเปล่าเนี่ย เวลาดีก็คือ6 วิ 55 นาทีนะ607โอเค ก็สำหรับ คลิปนี้นะครับก็มีแค่นี้นะสำหรับนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับเดี๋ยวเจอกันนะครับ แล้วบ๊ายบายเอ้ยเดี๋ยว จะออกทำไมวะ